แม่แมงกอนะคะเลิศเนี่ย นี่กับข้าวครัวนะคะ ห้องน้ำยังว่าง รอก่อน
ก็รอได้
เยี่ยวเหรอหรือเข้าห้องน้ำ
จะเยี่ยวเหรอ
มองเยี่ยวคือแทโนค่ะโอ้ยวาสันดา ฝนตกว่ามีเทนบอกค่ะ
ไม่ต้อง
พระเอก เฝ้าเข้าห้องน้ำเลย คือว่าปล่อยให้อยู่ผู้เดียวผู้อยู่บ่ได้หรอกค่ะย่านผี สวัสดีข้าวหอมค่ะคือรอแท้ค่ะอุ้ยบอสหนูหล่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วง สวัสดีค่ะนาราสวัสดีค่ะ วันนี้ผัดกะหล่ำใส่หมูแต่แซ่บแต่แซ่บหมูหรือไก่พ่อ หมูหรือไก่ วันนี้เล่นที่ไหนคะที่เพชรบูรณ์ค่ะ
ทำไมวันนี้เพิ่นบังคับให้เล่นเร็วเพิ่นจะไม่ให้สว่างเหรอ
ประมาณว่าจะพาเขามาเปิด สองทุ่มครึ่ง ประมาณนั้นสิเขาก็เลยแบบว่ารันทางจะเล่น สามทุ่ม คือเก่าแหละเอคิดว่าเด้แต่จะพาเขาจะมาเปิดเร็วจริงๆ เคยเขาสแตนบายใช่ไหม
ก็เป็นคนแบบเขี่ยว ให้เล่นเร็วจัง
สวัสดีแหวนแหวนพร้อมนอนหรือ พร้อมนอนอีกแล้วชุดนอนสวัสดีแม่มอนค่ะคือรอแถบบอสเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองสวัสดีค่ะเมื่อวานแม่มอนมาเนาะ
หัวหน้าวงมาหัวหน้าตาคำแจงไว้ใส่ทางงาน
สวัสดีแหวนแหวน
แจงไว้ใส่ทางงาน
แหวนแหวนวันไหนเจอกันอีกแหวนเลย สวัสดีแม่เฟิร์สค่ะหยุด <laughs> สวัสดีพี่เป๊กกี้ค่ะ <laughs> เอาคือว่าหยุด <laughs> สะอ่อนดอกนี้แล้วสวัสดีท่านดู สวัสดีน้องเฟิร์นค่ะหนูมันสายเฟี้ยวอยู่แล้ว ก็ทำมาวันที่15มิถุนาค่ะพี่เทนโอเคแหวนแหวนสวัสดีน้องบุ๋มจ้า เจอกันเลยน้องบุ๋มอย่าลืมนะคะ ทุเรียนค่ะ <laughs> สอนดอกไม้เนาะสอนคุณพระเอกเด้ คือได้อยูมองดีแท้จ้าจำกันได้บ่เนาะเมื่อคืนจำได้อยู่ค่ะที่มา20 บาทจำได้อยู่แม่มอนไปครับเพราะได้เกิด นี่ <laughs> เดือนพฤศจิกาเดี๋ยวหนูไปหานะคะโอเคค่ะ เปิดมาก็เจอคนหล่อเลยวันนี้เล่นที่กี่โมง สองทุ่มครึ่ง ค่ะโอเคกทมเจอกันเลย <laughs> โอ้ยอยากหัวให้ ให้เพิ่งเติมเปียกแล้วเพิ่งกับข้าวคั่วขายยี่หลี นี่ครับพี่น้องครับวันนี้ส้มตำ ตำอยูเบิดขึ้นครับว่ากับข้าวคั่วนี่ เดี๋ยวเสร็จก่อน นี่ค่ะน้องค่ะ นี่เป็นครัวนะคะ กับข้าวครัวนี่เป็นข้าวมื้อนี้ผัดกะหล่ำใส่หมูนะคะใส่ไก่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะกับข้าวครัวนะคะ ตีเขาแล้วกับตีย่างค่ะนี่ บอดของน้ำแล้ว เฝ้าปะนี่นู ขอบคุณค่ะ เป็นตาแซบแท้เป็นตาแซบก็มากินสิคะผู้ใดแบบว่าอยากกินมากินแบบ กับข้าวครัวที่วงอะไรอย่างเงี้ย มานะคะยินดี พี่เทนเฝ้าบอสเข้าห้องน้ำเมียน กินข้าวเลี้ยงเราบอกค่ะพี่เทน ยังค่ะบ่อยากเพราะถ้าได้อยากวันนี้บ่อยากวันนี้ก่อนเสียงานประมาณ5 โมงนี่แหละกินแล้ววันนี้ สวัสดีพี่เดียนชายเสริมแสงเสริมแสงค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณของควรด้วยนะคะ จดหมายรักขอบคุณค่ะสวัสดีพี่เตือนใจค่ะสวัสดี ขอบคุณไลค์รัวๆจากไตเติ้ลนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องเฟิร์นค่ะ เมื่อยบอเทนนี่กอดกอดขอบคุณค่ะเอื้อยเมื่อย ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ จ้าเอ อัพหยองสวัสดีค่ะแหวนแหวนขอบคุณไม้นะจ้าจากแหวนค่ะ กับก้อนบอด แต่ว่าเมื่อยแห้งบ่หิวข้าว เที่ยงกินก่อนสิเฮ็ดอันงานประมาณ5 โมงนี่แหละใหญ่แล้วก็ลงมามันก็เลยบ่ทันได้อยากเสียแม่ เออ สวัสดีค่ะเทนนี่สวัสดีค่ะมันก็เลยเป็นแบบ เนาะจังไดล่ะ มื้อนี้ยังเดินทางไกลมื้ออื่นนี่ใหญ่มื้อไปเสี่ยงก็ พะเยาบ่ก่อน